มาค่ะน้องนิมข้าวต้มทะเลฝีมือพี่เบลเป็นไงบ้างคะหน้าตาก็ไม่แพ้ของพี่แอร์ใช่ไหมล่ะหนูกินอันนี้ไม่ได้หนูแพ้อ่หารทะเลเรื่องมากจริงเลยแค่เอากุ้งออกินได้แล้วไหมได้ค่ะแม่น้องนิมเดี๋ยวพี่เบลเนี่ยรีบเอาจุ้งๆออกให้นะคะ นิม่มาอแป๊บเดียวค่ะไปมาค่ะเรียบร้อยแล้วคราวนี้น้องนิ่มก็ทานได้แล้วเนาะมาค่ะรีบกินเดี๋ยวพี่เบลจะได้รีบถา่ายรูปส่งให้คุณพ่อหนูดูไงนะน้องนมิมเร็วสิคะมาเร็วค่ะรีบทานเสียเวลาพี่นะคะน้องนมิมเราเร็วสิอย่าเรื่องมากได้ไหมทำไมฮะมาเนี่จะหนีพี่เบลไปฮไะพี่บอกให้หมาทานไงน้องนมิมอย่าเด้อมานี่พี่บอกให้มาเลยมาเน,น,นี่ย แกทำอะไรของแกเดี่ยฮะะฉ่งกำลังทำข้าวให้น้องนิมทานะเขาคิดว่าฉันไม่รู้หรอ,อว่าเธอทำอะไรอยู่เธอไม่เคยเป็นห่วงนิมด้วยซ้ำอะ่ะเธอแค่จะหลอกใช้นิมเพื่อที่จะเข้าใกล้กอล์ฟก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันว่าเธอออกไปจากบ้านนี้ดีกว่าเด็กหยุดทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่นี่ได้ปะเฮย้ยเดี๋ยวรอแม่แท้ๆของน้องนิมเขากลับมาแกก็เป็นส่วนเกินอยู่ดีพี่ไอรอย่าไปฟังเขานะ น้องนิมคะหนูยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องหรอกคะ่ะโอ๊ยน้องนิ่มหนูรู้เรื่องหมดแหละแม่หลงวงอ่ะแม่กลับมหรอกพ่อกับแม่หนวอ่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วอาา้คะพ่อกับแม่หนูอยู่ไหนหรอคะตอนนี้ พ่อแม่ของหนูเนี่ยอยู่ที่ไกลแสนไกลแล้วแต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องเรียกอาก็ได้นะเรียกพ่อก็ได้ค่ะพ่อหนูรู้มาตลอดว่าอาไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนูแล้วหนูก็ไม่แม่ด้วยน้องนิมใครบอกว่าน้องนิมไม่มีแม่คะนี่ไง เดี๋ยวพี่แอจะเป็นแม่ให้หนูเองนะนะคะอย่าร้องนะนี่กแอ่ะคิดเหรอว่าพี่กอฟอ่ะเขาจะชอบแกจริงๆเขาก็แค่คิดกับแกเล่นๆเุ้ยค่ะเธอนั่นแหละที่คิดเองเออเองพี่กอล์ฟบ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนอยิงเธอรีบออกจากบ้านไปซะ แลอย่ากลับมาเหยียบที่นี่พี่ก๊อฟกับเบลอะเราทั้งคู่เหมาะสมกันมากกว่าอีกพี่ก๊อฟจะไล่เบลออกเพียงเพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียวเหรอคะแต่ผู้หญิงคนเนี้เขาไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาคือผู้หญิงที่พี่เนี่ยจะใช้ชีวิตด้วยไปตลอดชีวิตพี่ก๊อฟพ,พี่พ่อคะตอนนี้เลยค่ะเพ่อเดี๋ยวตอนนี้แหละ แอร์แต่งงานกับผมนะพี่แอร์คะตอนนี้เลยตกลงไปสิเร็วค <c oughs> ่ะไปเรารีบไปสำนักง,งานกันเถอะไปจดทะเบียนกันไปได้แม่เร็ว เจ็บจนทนไม่ไหวอยากบอกแล้วกันยังรักเธอแต่คง